แกหนวด
เทพศิลานะครับ บนฐานนะครับลืมแกหนวดนะครับ
ไปเนาะไปดำเนาะ
อ่าเอาเลยเอาเลย
ขึ้นสูงสูงลงซาซา
เทพศิลาครับ
หลายๆไปทีมงานเทพศิลาจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
เทพศิลาครับ ไปลูกไปไปลูกไปดันไปตัวไอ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 
ย้อนห่างๆนะครับ
ย้อนห่างๆไปได้นะครับ
ย้อนห่างๆเลขบ่สูงเบิ่งกัน
อ่ะย้อนห่างๆครับอ้าวข้อดีอยู่
เอาก็ทิ้งไว้นะ ราคาไหนละเลขไป
ต้องไปเรื่อยเอาที่เดียว
เจ็ดสิบเก้าสิบ
ราคาเจ็ดสิบเก้าสิบดูกันไป
แต่ได้ไปแห้งรูบาดูใบกับบังไฟ
หาเบาให้ได้ลูกคันแรกรุ่นเกิบก่อนนะครับผม ก็มองเห็นเป็นตัว
ไปเลยแหละ
ย้อนเฮิบเฮิบไป
นะยังพอมีลุ้นอยู่ดูไปก่อน
อ่ายังพอมีลุ้น
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อ่ายังพอมีลุ้นอยู่
ดูไปก่อน
ดูไปก่อนนะจ๊ะสมาชิกนะครับอ่ารอลุ้นกันไปครับ
ลุ้นได้เฮ
อ่าข้อเบรกข้อเบาได้ในระดับที่ได้ลุ้นได้เฮครับ
ที่พี่น้องคุยจาเสวนากันเบิ่งกันไปเรื่อย
อ่าเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ
มาแล้ว
ลอยคะแนนผ่านไปครับอ่าลุ้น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 
ๆฝาเด้อตะกล้องนะ
อ่านะครับผมมีลุ้นเกิบอยู่นะครับ ผมย้อนห่างๆนะครับบ่ได้ก็อย่าเสียนะครับรอลุ้นกันไปนะครับผม สองร้อยผ่านไปครับอ่า
เบิ่งกันนะครับ
ให้
เบิ่งกันเบิ่งกัน ให้ความสนใจมากๆจะเป็นหุ่นจักมองเลนทั้งพุทธเจ้า
นี่บอกไฟเดี๋ยว นี่นี่บอกไฟเดี๋ยว
ถึงว่าถึงว่า
มองเลนนั่น
ถึงว่า
มันยี่สิบแล้วบ่นี่ แพ้อยู่ดอก
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยน่าที่แพ้นะครับ
สีขาวจางๆครับแต่
นี่อยู่อยู่เสียนขวดแล้วเนี่ยอยู่เสียนขวดลงมาแล้ว
เป็นพื้นน้ำเงิน
มันห้าสิบมีโอกาสแล้วเนี่ยตอนนี้
ด้านขวาของป่าสีทองทองครับ เวลาในตอนนี้สองร้อยสี่สิบผ่านไป
แพ้ครับแพ้แพ้แพ้ แพ้ครับแพ้
จากเต็มลงมา
ตามลงมาตึง
ตื้อ สองร้อยหกสิบคะแนน
สองร้อยหกสิบคะแนนนะครับผมอ่ะ
ร้อยหก
มีแพ้มีเอ่อมีพานมีเจ้ามีเสียนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมเราเดซีสวัสดีครับ